어우.
เป็นโมเมนต์ที่ฮีลใจที่สุดเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เพราะว่าคุณคัลแลนนะคะเขาแท็กทีมกับพี่จองน้องแดนนะคะมามาเซอร์ไพรส์คุณแม่จูดี้ถึงกองถ่ายหนังเลยนะคะทุกคนค่ะและบรรยากาศในกองถ่ายก็คือน่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นกันเองสุดๆเลย และอยากจะบอกว่าในกองถ่ายหนังนะคะ กองถ่ายหนังของคุณแม่จูดี้เนี่ยนะ มีแต่ เอฟ ซี ของคัลแลนพี่จองน้องแดนทั้งนั้นเลยนะคะ รวมไปถึงคุณผู้กำกับชื่อดังอย่างพจน์อานนท์ด้วยค่ะ ซึ่งทางผู้กำกับพจน์อานนท์นะคะ ได้ถ่ายรูปคู่กับทั้งคัลแลนพี่จองน้องแดนและคุณแม่จูดี้พร้อมกับแคปชั่นว่ามีแขกรับเชิญมาเยี่ยมเยียนจูดี้ที่กองถ่ายหนัง นางฟ้าขาแดน แขกไม่ได้รับเชิญอย่างเราก็ถือโอกาสถ่ายรูปสักรูปในฐานะ เอฟ ซี ตัวยงของคัลแลนพี่จองน้องแดน อย่าเพิ่งอิดกันอิอิ
라이브 라이브.
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ กำลังกินข้าวอยู่ค่ะขโมยอาหารจูดี้ครับ
คัลแลนพี่จองน้องแดนไปเซอร์ไพรส์ถึงกองถ่ายทั้งทีนะคะ คุณแม่จูดี้นะก็ไม่ลืมไลฟ์นะคะ ไลฟ์บรรยากาศโมเมนต์ที่ทั้งสามหนุ่มนะคะ ไปเซอร์ไพรส์มาฝากด้อมนะคะ มาฝากด้อมใจฟู มาฝาก เอฟ ซี มาฝากด้อมข้าวหลามนะ บรรยากาศก็คือน่ารักมากๆค่ะทุกคน งานนี้คุณแม่จูดี้ทำถึงเกินทำดีมากค่ะ
ห้าพันคนเดี๋ยวเขาเล่นไม่ยอมบอกไง
콜렌 보가 완능 짝바이
วันหนึ่งจะไป
완능 짝바이
วันไหน
완니 콜렌 보가 완능 짝바이
วันหนึ่งจะไป
완능 짝 바이
วันไหน
완니
คัลแลนก็คือหน้าตากวนคุณแม่จูดี้สุดๆไปเลยนะคะทุกคนคะแม้ว่าคุณแม่จูดี้นะคะจะมาไลฟ์แบบไม่ได้บอกกล่าวทาง เอฟ ซี ของทั้งคัลแลนพี่จองน้องแดนไว้นะ แบบมาไลฟ์แป๊บเดียวด้วยนะ และสรุปแล้วนะคะ คุณแม่จูดี้มาไลฟ์แค่ประมาณสิบกว่านาทีเองนะคะ ถ้าแอดจะไม่ผิดนะ มีคนนะคะมาเข้ามากดหัวใจให้ถึง หนึ่งจุดห้า ล้านใจ แล้วก็มีคนรับชมคลิปนะคะ ที่คุณแม่จูดี้ไลฟ์แค่แป๊บเดียวเนี่ย มีคนเข้ามาดูถึง หนึ่งหมื่นสองพัน คนนะคะ ทุกคนค่ะ สิบสองจุดเก้า เค ค่ะทุกคน
เก่งอย่างนี้แล้วเหรอเก่งที่สุด
ช่วงนี้เก่ง
อะไรนะ เก่งอย่างนี้แล้วเหรอเก่งที่สุด
ก็จริง
และในไลน์นี้ก็มี Top Secret ที่ไม่มีใครรู้นะคะ เพราะคุณแม่จูดี้บอกในไลฟ์ที่มีคนดูณตอนนั้นประมาณ สี่พัน คนค่ะ Top Secret นี้นะคะ ถ้าใครดูในไลฟ์จะทราบดีนะว่ามันคืออะไร ก็เกี่ยวกับหมอลำนะคะ อย่างแน่นอนเลยเพราะว่าครั้งนี้คัลแลนพี่จองนะมีโอกาสนะคะ ได้เจอคณะหมอลำชื่อดังระเบียบวาทศิลป์ในส่วนของ Top Secret เนี่ยค่ะเราก็ต้องรอรับชมกันตอนต่อไปว่าจะเกี่ยวกับอะไรนะคะ ในกองถ่ายทำหนังของคุณแม่จูดี้นะคะ ก็มี เอ เอฟ ซี ของทั้งคัลแลนพี่จอง ตั้งแต่สมัยบุกเบิกหลายคนเลยนะคะ ที่เล่าไปก็คืออย่างเช่นผู้กำกับพจน์อานนท์นะคะ แล้วก็มีทีมงานด้วยนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะคะทุกคนค่ะ
นี่อ่ะ
อันนี้คือ fanboy ของแท้แบบ original ตั้งแต่ First ดี พี ตั้งแต่คันเล่นแรก ๆ เลย ครับผมยินดีครับดีใจมากเลยครับ
หนึ่งเอาถ่ายรูปนะครับหนึ่ง
ไกลไปที่รัก
ไม่ใช่มันวิดีโอหนึ่งสองสามโอเคครับไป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 ขอบคุณครับ
ไปเซอร์ไพรส์คุณแม่จูดี้ครั้งนี้นะคะ ทางน้องแดนก็ไม่ลืมนะ เอาขนมจากร้านเบคเออร์เบิลนะคะ ไปฝากที่กองถ่ายด้วยค่ะทุกคนน่ารักมากๆ เป็น moment ที่น่ารักสุดๆไปเลยนะ และที่กองถ่ายก็ต้อนรับทั้งคัลแลนพี่จองน้องแดนได้แบบอบอุ่นสุดๆเลยค่ะ และพรุ่งนี้ใครที่อยู่หาดใหญ่ก็อย่าลืมนะคะ ทุกคนค่ะ ไปเจอคัลแลนพี่จองได้นะคะ กับงาน เอ เอ เอส Family นั่นเองค่ะ
คัลแลนครับ
คัลแลนโอเค
ค่ะสู้สู้ค่ะสู้จูดี้
โอเคครับ
อ่าพรุ่งนี้วันเสาร์ครับทุกคนอ่าวันเสาร์เรามี
วัน
เราไปหาดใหญ่
อีเวนต์แม่เอาจริงเหรอ
เราไปหาดใหญ่
อีเวนต์แม่เอาจริงเหรอ